สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวครีมกันแดดตัวนี้เป็นของ Chou นะครับ อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้นะครับ แล้วแม็กก็ได้ลองใช้มาประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้ว มันรู้สึกว่ามันแม็กชอบนะ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วแม็กคิดว่ามันไม่มัน แล้วก็ มันไม่มีสารเคมี แล้วก็มันยังช่วยแบบกันแดดนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ย ปกติมันจะไม่ค่อยใช้ที่เป็นครีมกันแดดที่แบบเป็นครีมอะ มันจะใช้เป็นแบบเจลเหมือนแบบ Biore อะไรเงี้ยที่แม็กใช้อะตามวิดีโอแต่งหน้าใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยแบบพอลองใช้แล้ว ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันจะเหนียวไหมจะอุดตันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่แบบพอใช้ไปแล้วก็ไม่รู้สึกนะว่าอุดตันอะไรเงี้ย นี่นะคะ packaging ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้โชว์แล้วก็เป็นข้างหลังนี้ แกะออกมาก็จะเป็น แบบนี้ แล้วก็มีเจ้าตัว packaging นี้อยู่ข้างใน น่ารักมาก ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือเป็น physical sunscreen มี UVA UVB protection ที่ก็คือแบบป้องกันแสงแดดทั้ง UVA UVB แล้วก็ oil free ก็คือไม่มีน้ำมันนะ แล้วก็ moisturizing ก็คือช่วยในการให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ non greasy texture ก็คือเป็นแบบให้สัมผัสที่ไม่มันอะไรเงี้ย แล้วก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย นี่คือสิ่งที่เขาเคลม เขาบอกว่าเหมือนมันเป็น base makeup ได้ด้วยนะ แบบว่าเหมือนเป็น primer อะไรเงี้ย ก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ย ทุกวันนี้มักใช้แค่แบบตัวนี้อย่างเดียว แล้วก็คอนซีลเลอร์ แล้วก็ตามด้วยแป้งผสมรองพื้นอะไรเงี้ย คือแม็กไม่ใช้พวกแบบ ทุกอย่าง นี่พอทาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วมันจะเนียนมากอะแบบไม่ต้องใช้รองพื้นแล้วอะ แต่สำหรับคนที่แบบมีรอยหรือแบบอะไรก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดมันอีกทีหนึ่ง ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงเดี๋ยวแม็กไปเรียนก่อน แล้วก็เดี๋ยวสัก 4:30ดีกว่าเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีว่ามันแบบ จะยังอยู่ดีหรือเปล่า โอเคนะ บ๊ายบาย สวัสดี ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ
Hi ไลฟ์เหรอ
5:00
19
5:19แต่หน้าก็ยังไม่มัน
เนียนเวอร์
packaging มันอะมันจะมี ปริมาณ 15 กรัม อันนั้นจะประมาณ 300 กว่าบาทที่จำได้นะ ก็อันขนาดเนี่ย ขนาดใหญ่สุดก็จะเป็น 30 ml ก็คือ 700 กว่าบาทประมาณ เดี๋ยวแม็ก พิมพ์ราคาไว้แล้วกัน เพราะแม็กจำไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่Facebook อันนี้เลยนะ เดี๋ยวแม็กทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ละกัน นะครับ เดี๋ยวแม็กไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้แม็กด้วยนะครับ ที่ channel ของแม็กนะ บ๊ายบายครับ